ครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เรามาลุ้นเลขธูปไอ้ไข่ เลขธูปวัดไอ้ไข่ วัดเจดีย์ เราได้บูชาธูปมานะครับ มาจุดมารอลุ้นเลขกัน วันนี้ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภ เฮงเฮงรวยรวย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมพุทธายะพระพุทธ ไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะ สุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ นะทาพุทโธ นะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อคีทนังวรัง คันทัง สีวรีจะมหาเถตัง อหังวันทามิ กูระโต อหังวันทามิ ทาตุโย อหังวันทามิ สัพพโสพุทธายะธัมมะ สังฆปูเชมิ ขอสิ่งที่ข้าพเจ้าขออธิษฐาน จงศักดิ์สิทธิ์สำเร็จ เป็นจริง โดย ฉับพลัน ทันใดทุกประการ อิมังสัจจวานัง อธิฐามิ พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิ สังฆังอธิฐามิ สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา พลัปปัตตาปัจเจ กาปัน จะยังพลัง อรหันตาปัน จะเตเชนะลักขัง อันทามิสัพพโส อรหัน ตาน จะเตเชนะรักขัง พันธามิ สัพพโส อรหันตานันจะเตเช รักขัง พันธามิสัพพโส พุทธัง อธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิ สังฆังอธิฐามิ เลขธูปเลขแรกก็มาแล้วนะครับ เป็นเลขหกนะครับ รอลุ้นกันไปยาวๆนะครับสำหรับเลขธูป ไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับ สำหรับงวดนี้ จะได้เลขอะไรก็ มาลุ้นกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะธาพุท โมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีกานังวรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิ กูระโตอหังวันทามิ ทาตุโย อหังวันทามิ สัพพโสพุทธธรรม สังฆปูเชมิ ขอสิ่งที่ข้าพเจ้าอธิษฐาน จงศักดิ์สิทธิ์สำเร็จเป็นจริง โดยฉับพลัน ทันใดทุกประการ อิมังสัจจาวนัง อธิฐา อธิฐานิ พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิ สังฆังอธิฐามิ สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพ สังฆา พลัปปตา ปัจเจ กาบัน จะยังพลัง อรหัน ตานัน จะเต เชนะรักขัง พันธามิสัพพโส อรหันตานัน จะเตเชรักขัง สัพ พันธามิ สัพพโส อรหันตานัน จะ เตเชรักขัง พันธามิสัพพโส พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิ สังฆังอธิฐามิ เลขที่สองออกมาแล้วนะครับ มันเป็นเลขสามนะฮะ รออีกหนึ่งเลขนะครับ ว่าจะออกเลขอะไร มีหกมีสามนะครับ เลขธูปนี้ก็พอเป็นแนวทาง ให้กับท่านผู้ชมได้นะครับ ก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณานะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เบอร์ เป็นนายก
การเสี่ยงโชคนะครับมีความเสี่ยง
คนยอมรับ เข้า เข้าถึง หูงานพัฒนา ใจจริงเปิ้นได้โปร่งใส บอกคดโกง วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะไปอยู่ เข้าคูหา จากเบอร์สอง เป็นนายก จากเบอร์สอง เป็นนายก จากสมาชิกสภา
ขออภัยนะครับท่านผู้ชมนะครับตอนนี้มีเครื่องเสียงสำหรับ
ยกเสียงด้วยครับ
โฆษณาสำหรับ การเลือกสอทอช่วงนี้ก็จะมาบ่อยนิดนึง ก็ยังไงท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการชมแล้วก็ตัดสินใจนะฮะ เลขนี้เป็นเพียงแนวทางนะครับในการ ซื้อสลากกินแบ่งนะครับ ก็ลองไปพิจารณาไปวิเคราะห์กัน นะครับเลขที่สามก็กำลังจะออกแล้วนะครับ ดูจากหัวแล้ว นะฮะ น่าจะเป็นเลข เลขหนึ่งนะครับ หกสามหนึ่งนะครับเป็นเลขที่สวยทีเดียวนะครับ ท่านผู้ชม งวดนี้นะครับลองไป ไปกลับ นะครับใครชอบชอบเลขสองตัวก็ลอง ลองกลับลองหมุนกันดูเนาะ ถ้ามีโชคมีลาภจริงท่านก็คงจะได้ถูกกันนะครับงวดนี้ ก็ขอให้ทุกท่าน มีโชคมีลาภเฮงๆรวยๆกันทุกท่านทุกคนนะครับ มีหนี้ก็ขอให้หมดหนี้ปลดหนี้กัน นะครับ เลขก็ออกมาทั้งหมดแล้วนะครับทั้งหมดสามตัวก็มีหก สามหนึ่ง นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านเฮงรวยรวย นะครับสำหรับเลขหกสามหนึ่ง อย่าลืมนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราและก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรานะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ธูปไอ้ไข่วัดเจดีย์ นะครับให้เลขสวยๆหกสามหนึ่ง ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ